สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ดีใจที่ได้พบกันอีก
อ่า
ใกล้สงกรานต์เข้าไปทุกทีแล้ว
ครับ
ความร้อนดีกรีก็พุ่งกระฉูดขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งอากาศและก็สถานการณ์บ้านเมืองรอบด้าน
โอ้พี่แอร์กำลังรอรอส่งน้ำใช่ไหม
เฮ้อ ฮะ
ฮะ
พี่รอส่งน้ำนะ พี่ไม่ได้รอกรวดน้ำนะ <laughs> แต่อาจจะต้องกรวดน้ำนะ
โอ้ คือ กรรณิกาเซ
เสน่ห์ทอล์ก
มีเรื่องมาเซมีเรื่องมาทอล์กกันตลอด
ตลอดและโดยเฉพาะเนี่ยเราแบ่งส่วนส่วนที่จะทอล์กไว้เนี่ย
อืมอืม
หนึ่งไวรัลคือเรื่องที่มันฮิตเป็นระบบทั้งโลกแล้ว
อืม อืม
สองทอล์กโชว์เรื่องในประเทศเอาแก่นๆเลยที่กำลังเป็นเรื่องร้อนแรง
เออ เอานี้ทีเด็ดเลยล่ะ
แล้วก็ช่วงที่สามมาขยี้ให้มันเห็นเน้นเน้นเนื้อเนื้อ
มาขยี้ต่อ เออ
และช่วงที่สี่อย่างนี้ต้องคุยก็คือดราม่าสังคม
เป็นดราม่าสังคม โอ้โห
ซึ่งมันได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นดราม่าน่ะเข้าใจไหม
คือต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมเลยว่ากรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กเนี่ยเรากล้าเซเรากล้าทอล์ก
เพราะ
เพราะว่าเราไม่มีอะไรมาสกัดกั้นไงเราไม่มีผลประโยชน์เราไม่มี
backup
backup
เราไม่มีนายทุน
เราไม่ไปสั่งพรรคสังกัดพรรคอะไรไม่ต้องอะไรเพราะฉะนั้นเราจะว่ากันตามเนื้อผ้า
ถูกต้อง เราสังกัดประชาชนส่วนใหญ่เจ้าของประเทศพี่เนี่ยนะเป็นคนที่คิดขึ้นมาปิ้งขึ้นมาได้ช่วงเข้าเมษามาเนี่ย
เออ อืม
บอกว่าควรจะบอกให้เขารู้สิว่าคนไทยเนี่ยคือหัวใจแผ่นดินเพราะนั้นเราทุกคนคือหัวใจแผ่นดินส่วนของหัวใจต้องดูแลกันและกันไว้
อืม ถูกต้อง
ไม่ให้ใครมาทำให้หัวใจนี้แตกแยกหรือแตกละเอียด
อ้าวพี่แอร์เราจะเริ่มด้วยไวรัลก่อน
อ่าในประเทศหรือต่างประเทศ
เป็นไวรัล ต่างประเทศ
อาจารย์
เป็นไวรัลที่กำลังเป็นกระแส และเดี๋ยวตอนช่วงดราม่าสังคมเราจะพูดเรื่องนี้กันอีกด้วย
อ๋อจ้ะ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเหยียด เชื้อชาติ เพราะว่านี่คือ
โอ้โหตอนนี้กำลังแรงเนาะ
นะครับคนที่เป็นอดีตทหารของสหรัฐอเมริกา มาแสดงตัวบอกขนาดนี้แล้วคุณยังคิดว่า
ผมรักชาติไหม
ผมรัก ชาติหรือไม่ ลองมาดูคลิปนี้กันครับ
นี่แน่
ฮะ
อุ้ยนี่รอยระเบิด
นี่ที่เห็นนี่คือคนจีนนะ
อ่าฮะ
ที่เข้าไปอยู่ในอเมริกาแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับเขากลายเป็นทหารอเมริกัน
อ๋อเขาเขาเป็นทหารอเมริกัน
ไปทำงานอยู่ในคือไปรับราชการอะ นะฮะอยู่
ค่ะรับราชการทหาร
อยู่ในกองทัพ
แสดงว่าเขาได้เป็น American citizen แล้ว
เอาได้เป็นแล้วแหละนะครับเป็นอยู่ในกองทัพแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าทหารผ่านศึกด้วยซ้ำไปนะฮะออกรบด้วย
โอ้ไปออกรบมาแล้วด้วยเพื่ออเมริกานะ
เมื่อสักครู่ตอนที่เป็นตัวไฮไลท์เริ่มต้นเพื่อให้รู้ว่านั่นคือบาดแผลจากการออกรบ
โอ้โห
ถูกไหมนี่คือการเรียกร้องเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่พวกเราคงทราบนะครับว่ามันมีการทำร้ายการเหยียดสัญชาติโดยเฉพาะยิ่งคนจีนคนเอเชีย
คนผิวเหลืองเนี่ย
คนผิวเหลืองเราอย่างนี้นะฮะ
เราเดินไปทะเลอะทะล่านะดีไม่ดีเขาวิ่งเข้ามาชกเลยนะ
โดนเลย แล้วในแอตแลนตาเนี่ยมีการทำร้ายอย่างลงมือนะมีคนเสียชีวิตไปแปดคนซึ่งในแปดคนเนี่ยหกคนนี้เป็นคนเอเชียเป็นคนที่มีมีเชื้อชาติเอเชีย
โอ้ คนไทยเราก็เคยโดนค่ะ
ใช่
อายุมากแล้วอายุแปดสิบออกกำลังกายเดินอยู่หน้าบ้านน่ะ
อืม เออ
โดนคนรุ่นหนุ่มนะคะอายุยี่สิบกว่าๆเองอะแล้วแต่ตอนหลังก็ถูกจับได้นะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้ววิ่งมาชก
อืม
ชกก็หัวไปกระแทกกับกำแพงล้มลง
Fearing more
เสียชีวิต
ในการ
abuse and
เลย
อภิปรายเนี่ยคนเนี้ยที่เราเห็นในคลิปเนี่ยคนนี้ก็คือคนที่
discrimination. People,
เป็นคนจีนแต่
don't get me wrong, people love me in this country.
วันนี้ก็ทำงานอยู่ในกองทัพสหรัฐอเมริกา
I love them too.
อ๋อเขาเป็นทหาร
ถูกไหมฮะ
But there are
อดีตทหาร
เขารับ
some
สหรัฐ
ราชการ
ignorant people
แล้วคนก็บอกว่า
that will come up to me
คือคนชอบว่าเขาบอกว่าเขาดูแล้วไม่เหมือนคนอเมริกันเลย
อื ม
You not look like American
and say that I don't look American
You not ไม่คุณไม่เหมือนอเมริกันน่ะ
เพราะฉะนั้นคุณคงไม่รักอเมริกันมั้งไม่รักชาติมั้ง
เออแล้วเขาก็บอกเขาไปก่อนเลยเขาตีตาคุณเนี่ยคุณไม่รักชาติหรอก
patriotic.
เออ
คุณไม่ได้รักอเมริกันหรอกคุณมาอาศัยอยู่ที่นี่คุณมาหาผลประโยชน์คุณมาอะไรต่างๆเนี่ยนะมันถูกเขาเรียกว่าถูกปลูกฝังอันนี้ก็ไปนะฮะ
เมื่อคนมาอาศัย ถูกปลูกฝังความคิดนี้ได้ยังไง
แล้วเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าความเป็นมาคุณที่คุณมาเห็นหน้าตาผมแล้วคุณก็บอกว่าผมไม่ไม่ได้รักอเมริกันไม่อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ประเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเขาก็จะแสดงให้เห็นว่าเนี่ย
โอ้ย
ผมใส่สูทใส่เนคไทใส่เสื้อมาอย่างดีนะวันนี้ผมจะเปิดบาดแผล
People question my patriotism,
ผมจะให้คุณดู
that I don't look American enough.
ผมจะให้ คุณดูนะ ฮะเดี๋ยวเราจะให้
They could not get over this
คลิปได้ดูจนถึงตรงจุดนี้
เนี่ยเขาพูด
face.
นะครับ
เลยตลอดเลยนะเขา แสดงความรู้สึก
Uh, I want to show
เออ
เลยนะ
you something.
นี่
นะฮะเขาบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเอามาเดี๋ยวถอดถอดถอดเสื้อถอด
มาดูกัน
I'm not afraid.
ถอดสูทออกเลยนะครับ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่นั่นเนี่ยมองแค่หน้าเนี่ยแล้วก็แยกเลย
เออ
แยกสัญชาติเลยดูที่หน้า
Or
แต่ไม่รู้
เออ
insults.
ว่าเขามีประวัติรากฐานช่วยเหลือดูแลประเทศนั้น
เออ
อย่างไรมาบ้าง
เออ
นี่ไง
อ่ะ
I'm sixty-nine years old,
เขาก็เลยขึ้น มาเลยรู้สึกเขาจะเป็นผู้นำอะไร
เขาทีละอย่าง
and I'm gonna show you
อ อองค์กรอะไรสักอย่าง
what
อ่ะก็ในทหารนี่แหละ
นะแล้วเขาเขาขอมีเวทีมาพูดตรงนี้
อ่าใช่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 ก็เป็นตัวแทนของคนที่โดนเหยียดสัญชาติเออเหยียดผิว
ให้ ถูกเหยียดผิวเหยียดสัญชาติ
เขาเรียกว่า discrimination discriminate คือเฮ้ย
แยก
อืม
Here is my
แตกแยกนะไม่คือการแตกนี่
อืมถูกเนี่ยเขาบอกเนี่ยเห็นไหมนี่คือเป็น
This is sustained from my service in the U S military.
บาดแผลที่ ติดตัวเข้ามาตั้งแต่ที่เขาเป็น ทหารผ่าน ศึก
Now, is this patriot enough?
โอ้โห
และถามว่าหลักฐานนี้แสดงพอหรือยังว่าเขามีความรักเขาช่วยเหลือประเทศแห่ง
ชาติ
นี้
I'm not ashamed to walk
เขารักชาติหรือยัง
ถูกไหมฮะเขารักชาติขนาดนี้
พอหรือ ยัง
บาดแผลเหล่านี้ติดมาถึงขนาดนี้แสดงออกได้หรือยัง
Before I was felt inhibited. People look at me
อย่ามาเหยียดเขา
ว่าเขารักชาติ
strange.
ได้ไหมกับการที่หน้าตาเขาไม่เหมือนคนอเมริกัน
สาเหตุการ
And they question me my loyalty to this
เหยียดสัญชาติมันมาจากไหน อาจารย์
ก็มันเป็นการปลูกฝัง
country. I don't
มันเป็นการปลูกฝังมันเป็นการเหมือนใส่ชิปเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงท้ายที่เป็นดราม่าสังคมเราจะคุยเรื่องนี้กัน
อ๋อเหรอคะ
เอามี
ดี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 
แล้วแม้กระทั่งคนไทยเราเองมีอะไรเล็กๆน้อยๆไอ้เรื่องการเหยียดเนี่ยมันถูกปลูกฝังกันมาเยอะแยะนะฮะแล้วบางทีมันก็โดนกระแส
อืมอืมอืม
โดนในพวกอะไรการขับเคลื่อนแล้วทำให้เราถึงขนาดรังควานไอ้เขาเรียกกันไล่พวกสิ่งเหล่านี้ออกไปนะด้วยความที่เราไม่ชอบเขา
อ๋อเพียงแค่เราไม่ชอบเห็นหน้าตาไม่ชอบไม่ถูกใจแล้วถูกปลูกฝังมา
อ่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กระแสการเหยียดเชื้อชาติในอเมริกาที่มาแรงอันเนื่องมาจากคนเอเชียหรือโดยเฉพาะยิ่งคนจีนหรือหน้าตาคล้ายๆคนจีนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาตราหน้าว่าไอ้เป็นต้นเหตุของการเกิดไวรัส
อ๋อนี่เอง
เขาเรียกว่าโคโรนาไวรัส เมื่อก่อนมันใช้ชื่อว่าอะไรไวรัสเป็นอู่ฮั่น
นี่เอง เออไวรัสอู่ฮั่น
เขาเรียกอู่ฮั่น อ่าใช่ไหมฮะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าหวัดอู่ฮั่นถูกไหมฮะ
เออสมัยก่อน ใช่ค่ะ
นี่ยังดีนะว่าทางด้านไอ้ฮูอ่ะนะฮะอนามัยโลก
องค์การอนามัยโลก
ให้เปลี่ยนมาเป็นโควิด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็มาจากโคโรนาไวรัส
disease
disease
อ่าพื้นเลี่ยง
ปีสองศูนย์หนึ่งเก้า
อ่าแต่ว่าใจมันยังฝังอยู่ไง
อืม อืมว่าออกมาจากเอ
ว่ามันมาจากจีนมันมาจากอู่ฮั่นมาจากจีน
มาจากจีนอืมเพราะนั้นเอาพวกนี้ออกไปให้หมดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ตายละ
เออเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าเนี่ยมันทำให้เขาต้องเดือดร้อนชีวิตของเขาเปลี่ยนไปจากเดิมต้องมาใส่หน้ากากต้องมาฉีดวัคซีนต้องมาอะไรเนี่ยเพราะไอ้พวกคนเหล่านี้ทั้งนั้นเลย
ป้าเถอะ แม่คิดได้ไงอ่ะอ๋อมันเลยเป็นปัญหาใหญ่
ถูกไหมฮะ คือคิดได้ไงมันคิดไปแล้วอะนะ
มันเลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ท่วมโลกแล้วนะ
แล้วที่สำคัญคือมันเริ่มต้นจากผู้นำคนเก่าเขาเนี่ยที่มึงเปลี่ยนไปเนี่ยนะเป็นคนประทับตราเรื่องนี้ลงไป
อ่า ฝังชิปเลย
เออเรียบร้อยเลยถูกไหมครับแสดงความรังเกียจ
เดี๋ยว
ออกมาชัดเจน
กลับไปดูเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นสังเกตดูว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละอายุยี่สิบกว่าๆที่ไปทำร้ายคนรุ่นเก่าๆ
อืม อืมฮึ เออ
อย่างที่บอกคนไทยอายุแปดสิบกว่าโดนอาจารย์เดี๋ยวเราจะคุยอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องวัยได้ไหมมีไหม
นะฮะ อืมฮึ ได้สิ ได้สิอันนี้เป็นทอล์กโชว์ตัวเริ่มต้นเลยล่ะ
เอานะ
พี่แอยังนึกถึงอย่างนี้พี่แอเคยได้ยินคำว่า generation gap ไหม
มีช่องว่างระหว่างวัย
พี่แอนึกถึงอะไรเออ gap นี่แปลว่าช่องว่าง
ช่องว่างระหว่างวัยอืมฮึ
ใช่ไหมฮะ ช่องว่างระหว่างวัยแปลว่าอะไรบางคนนึกไม่ออกอะช่องว่าง
คิดไม่ตรงกันคิดไม่เหมือนกันมองไม่เห็นเหมือนกันพูดไม่เหมือนกันฟังไม่เหมือนกันดูไม่เหมือนกันทุกเรื่อง
เออคือช่องว่างระหว่างวัยคือวัยหนุ่มวัย
แก่
แก่ใช่ไหมแล้วก็กลางหนุ่มกลางแก่
อืม ตรงกลางนี้ไม่รู้อะไร
เอออะไรก็ไม่รู้แล้วทั้งหมดมันมีช่องว่างไปหมดมันมีแกลบไปหมดถูกไหมฮะ
ตรงกลางนี่มั้ย ถูกถูกมันเข้าไม่ถึงมันเข้าไม่ถึงกัน
อืม เออบางทีเราเข้าพวกกันไม่ได้
เออ เข้าคั่วกันไม่ได้
แล้ววันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นของสังคมที่เราต้องคำนึงถึงแล้ว
อาจารย์ต้องหยิบมาทอล์กโชว์เลย
เดี๋ยวคือผมจะทอล์กแล้วค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องเหตุผลก็เพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าระหว่างคนหนุ่มคนสาวกับคนเกิดก่อนเนี่ยนะ
ฮะฮะ
ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันถูกไหมครับ
ใช
ทุก่วันนี้ไอ้เรื่องของความแตกแยกทางความคิด ทางการเมืองทางอะไรต่างๆอีกมากมายถูกไหมครับจนกระทั่งดูเหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันแล้ว
อือฮึ อือฮึ เออนั่นสิเพราะมันไม่มีเวทีกลางที่จะให้สองวัยเนี่ยมาคุยกันให้เกิดความเข้าใจ
ใช่ไหมฮะแล้ว ใช่ไหมฮะ
ที่ลงตัวเออถ้าเราคุยกันบ่อยๆน่ะพ่อกับแม่น่ะอ้าว
เออ อืม
ต่างกันไหม
เอาไม่ไม่ไม่ต่างกันนะพ่อกับแม่จริงๆอะ
เออพ่อแม่ลูกอ่ะ
เอาต่างกันสิ
เห็นไหมแต่ทำไมบางบ้านนี่เขารักกันดีไม่มีช่องไม่มีแกปเลย
และอย่าว่าแต่นั้นนะพี่แอร์บางคนแต่งงานกับอายุที่ต่างกันนะ
อ่าฮะ
ยังเกิด generation gap เลยนะ
เออไอ้ต่างกันอายุต่างกันแต่งงานกับอายุใกล้กันก็มี
ถูกไหม
generation gap แต่แต่งงานกับคนที่อ่อนกว่าเป็นรอบเลยไม่เห็นมันมี
เออ เออ
generation gap เลย
มีแต่ว่าเขาไม่แสดงออกมาไง
เขารักกันจะตายพี่กำลังจะหาอย่างนั้นอยู่อ่ะ
มันมันไม่รักกันจะตายหรอกมันรักอะไรก็ไม่รู้บางทีนะใช่ไหมก็จ้องสมบัติเขาอยู่
<laughs> เหรอ อุ้ยไม่แน่นะ
ไม่แน่ใช่ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่
<laughs> อ่ะ เดี๋ยว เราต้องคุยแล้วไอ้เรื่องวัยอายุเนี่ยอายุ
เออ
วัยความคิด
อืม
ทำยังไงที่จะทำให้ไม่แตกต่างกันไม่มีช่องว่างระหว่างกัน
อืม กับหัวข้อที่ผมตั้งชื่อหัวข้อนี้แตกต่างระหว่างวัยทำอย่างไรไม่ให้เป็นปัญหา
อืม เออเนี่ยสิอยากฟัง
อ้าว